ครับเวลาที่เราจะใช้งานจริง เดี๋ยวขั้นแรกนะครับ ผมจะปิดโหมดประหยัดพลังงานก่อนสำหรับเครื่องของผมนะ ปิดโหมดประหยัดพลังงานเสร็จ เราก็จะเปิด GPS ก่อนนะครับหลังจากนั้นเปิด Track Recorder จากนั้นเปิดเข็มทิศนะครับ โดยอย่างที่บอกว่าเข็มทิศเราเซตค่าให้มันมีเส้นนำแบบนี้ ซึ่งเวลาเราหันไปทางไหน เส้นนำนี้ก็จะหมุนตาม ดังนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะออกจากบ้านเพื่อที่จะไปออฟฟิศ เดี๋ยวเราจะลองดูว่ามัน track เส้นทางยังไงนะครับ เป้าหมายของเราจะอยู่แถวๆนี้ อยู่แถวๆนี้ เดี๋ยวผมจะไปตามเส้นนี้นะครับ เวลาฝึกก็ก็ฝึกง่ายๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ลองดู คราวนี้ ตรงตรงตรงเส้นนี้แหละ ที่มันจะทำให้เราเห็นว่าเออเรากำลังจะไปทิศไหน สมมุติเราจะไปที่จุดนี้เนี่ยเราก็เอาเส้นวางอย่างนี้เลย แล้วเราก็เดินตรงไปเลย ถ้ามี trail เราก็เดินตาม trail ถ้าไม่มี trail ก็ฟันเข้าไป โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินทางกัน เดี๋ยวปิดหน้าจอก่อนนะครับ อ่า ตอนนี้เดินทางมาได้พักหนึ่งแล้วเห็นไหมครับ เส้นมันจะ track ออกมาเป็นเป็นเส้นอย่างนี้เลย ตามถนนอย่างนี้เลยนะครับ คราวนี้เนี่ยในระหว่างทางสมมติว่าเราต้องการ mark จุด วิธี mark จุดเนี่ยให้มันเป็นกรุ๊ปเดียวกันเนี่ยผมใช้วิธีนี้ เข้าไปที่ Track Recorder นี่นะครับ Track Recorder เสร็จสมมุติเราจะ mark พิกัดเรากดที่รูปธงนี้ เราก็ตั้งชื่อ สมมุติว่าเราตอนนี้เราเจอก้อนหินนะสมมุติแล้วก็พิมพ์ไป หรือว่าเราต้องการถ่ายเป็นรูปยิ่งดีเลยนะครับ ถ่ายเป็นรูปก็ ก็จะเป็นภาพเก็บไว้เลยนะครับ เวลาซูมเข้าไปดูเนี่ยมันมันก็จะเห็นเป็นรูปกล้องเห็นไหมเนี่ยซึ่งซึ่งการที่เราทำแบบนี้มันก็ทำให้เรารู้รายละเอียดเส้นทางได้มากขึ้น ตอนย้อนกลับมาดูตอนหลังว่าเอ๊ะจุดตรงนี้จุดเป็นยังไงหรือว่าที่เราเจอธารน้ำเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมขับมาถึงจุดหมายปลายทางแล้ว เห็นเส้น track ไหมครับ นี่อย่างนี้ถามว่าเราจะหลงไหมถ้าเรามีเส้นแบบนี้ โอเค พอมาถึงจุดหมายปลายทางแล้วเราต้องการปิดนะครับ เนี่ยเส้นมันจะบอกหมดเลย เส้นสี แดงนี่คือระดับความชันนะครับ ผมขับมา ระดับความชัน แล้วก็อีเส้นสีม่วงนี่คือความเร็วนะครับ ข้อมูลตรงนี้จะบอกไว้หมดเลยว่าอะไรเนี่ย สามารถคำนวณได้อีกว่าไปกี่แคลอรี่ stop หยุดไปกี่นาที ค่อนข้างละเอียดนะครับ ละเอียดมาก มีแม้กระทั่งจุดหยุดจุดอะไรเนี่ย โอเค คราวนี้พอเราจะปิดนะครับ เราก็แค่กดตรงปิดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเรากดตรงนี้แล้วก็เลือก edit detail เพื่อที่จะตั้งชื่อ ทดสอบ โอเคนะครับ มันก็จะเซฟไว้ละ อยู่ใน recorded tab นี่ลองหาดูดินี่เจอละนี่ครับ ตรงนี้แล้วผมจะแนะนำให้ว่าให้ backup ไว้เสมอนะครับ วิธี backup ก็คือ ให้มัน Export ออกไปเป็นไฟล์ เค เอ็ม แซด เนี่ย Export ไฟล์แล้วก็อัพขึ้นไปไว้ใน Google Drive ก็ได้นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ย ข้อเสียของเจ้าโปรแกรมนี้ก็คือว่าไฟล์เราเกิดกดผิดลบคือมันจะหายไปเลยนะครับ จะหายไปเลย คราวนี้เนี่ย ก็จะมาดูต่อว่าสมมุติว่าเราจะกลับทางเดิมทำยังไงนะครับ ผมจะบอกว่าไอ้ลูกศรตรงเนี้ย ตัวนี้แหละ ถ้าเราไม่เปิดให้มีเส้นนำทางแบบนี้ เวลาที่หาสัญญาณไม่เจอ ไอ้ลูกศรตัวนี้มันจะหมุนวน หมุนวน หมุนวน จนเราหาทิศไม่ถูกที่บอก ที่บอกเอาไว้นะครับ อันนี้ถ้าเรามีเข็มทิศอย่างเงี้ย มันจะใช้เข็มทิศในการที่จะหานะครับ ถึงแม้ลูกศร ลูกศรเนี่ยมันจะใช้ จี พี เอส สัญญาณ จี พี เอส แต่ว่าไอ้ตัวเส้นเนี่ยมันจะใช้เข็มทิศ ดังนั้นถึงเมื่อสัญญาณ จี พี เอส หาย แล้วก็ยังรู้เข็มทิศ อย่างเนี้ย เรา เราเห็นแล้วใช่ไหมว่าเส้นเนี่ยมุ่งหน้าไปทางนี้นะครับ แต่ดูลูกศรสิ ลูกศรกลับมุ่งหน้าไปทางนี้ สมมุติว่าเราต้องการมุ่งหน้าไปทางนี้เนี่ย ถ้าเราไม่ใช้เส้นไกด์นำทางปั๊บเนี่ย หรือว่าไม่มีเส้นที่เรา Track มาเนี่ย เราจะมองไม่รู้เลยว่าตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปทิศไหน สมมุติว่าจะไปทิศนี้ เราก็แค่ลากเอา เอาให้เส้นเนี่ยมันทาบทิศแล้วเราก็เดินตามไปทางนี้ ยังไงก็ไม่หลงนะครับ คราวนี้สมมุติว่าเราจะกลับเส้นทางเดิม เรากลับในโหมด Explorer Mode ก็ได้อย่างเงี้ย แล้วเราก็หมุนกลับเส้นทางเดิม เดินกลับ ง่ายนี่ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ โอเค อยากให้เพื่อนๆลองเอาไปใช้กันดู ปิดก่อน เนี่ยอยากให้ให้ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ว่าพอใช้ในเมืองคล่องๆปั๊บใช้ในป่าก็ไม่ยากละ พยายามเปิดใช้บ่อยๆ